ผมคือหมีภูคนรักป่าครับ วันนี้ผมก็มาพามาปลูกมะเขือพวงกันครับ ใส่เข่งครับ ผมไม่ได้ทำคนเดียวครับ ผมมีเพื่อนมาจากชลบุรีด้วยครับ อันนี้มา แนะนำตัวหน่อยวัน
ชื่อตุลครับ
ชื่อแตมครับ อันนี้ผมก็จะเอาใบไม้ใส่เข้าไปนะครับ หลังจากนี้เราก็ดินใส่ลงไปในนี้นะครับ
วันนี้จะมาสอนเด็กๆนะครับปลูกเด็กๆหยิบขึ้นมาครับ แล้วก็บีบบีบค่อยๆนิดๆถ้าเราไม่บีบมันจะไม่ค่อยได้ แล้วก็คว่ำดินที่เราเตรียมไว้เราก็จะขุดลงอีกนิดนึงนะครับ ขุดตรงกลาง แล้วก็วางลงให้มันเสมอกับดิน
ต้นประดู่เทพายางนาสาทรต้นพยุงอินทนินไม้แดงจะปาทองมาค่าโมมาค่าแต้จามจุรีต้นสำรองต้นเต็งต้นกระบอกกระปี้กระควายต้นพยอมมะฮอกกานีกันเกลาต้นสักต้นตะเคียน ต้นขี้เหล็กต้นมหาดต้นสะแบงนนสิป่ามาปูป่ากันเถอะพี่น้อง อยากชวนทุก
ทีนี้เราก็มาลดน้ำกันนะครับ
อุ้ยรองเท้าพี่อย่าโดนน้ำ
แล้วก็ปลูกเสร็จแล้วนะครับมะเขือพวงครับสำหรับคลิปนี้เราขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ